ที่อาไปขาวด้วยสิ
สวยสวยสวย
อาบน้ำตั้งแต่สิบโมงพี่น้องเอ้ย
เหลืองปรีดียธรนะฮะ
ตอนนี้บ่ายสองช่องอะ
เจ้าของช่องวันโอมไปไหนเนาะขับ ขับรถพาเด็กๆออกไปลืมกระเป๋าลืมนู่นลืมนี่
เปล่าแห้ง
ฟ้าวแหงฟ้าวแหง
เปิดแอร์นอนเว้นเลยฮาวานี่
ยังไม่มาอีกเหรอ เห็นไหม พอเราไม่มาก็ไม่มา
เออ เปิดแอร์นอนเว้นเลยฮาวา
คิด ไม่ ไม่เอาตรงๆไหมเขาเขาคิดคอนเทนต์เองไม่เป็น
เอาตรงๆเลยนะถ้าข่อยมาจมให้อยวนบ่โอ้ยเฮาละว่ามาแล้วสิมาจับผิดคนในสัตว์อ่ะ นึกว่าพากันมาเปิดแอร์นอนเว้น โอ้ยได้ยินเสียงข่อยนี่ลุกปึ้งปังปึ้งปังมาเลย โอ้ไม่ใช่อันนี้
ได้ยินเสียงบาวนาพากันเดินออกมาเลยเนาะ
เอ้ยน้องเฮ้ย
เอ้ย
กะว่ากะว่านอนเว้นเต็มที่เลยมันบ่ยาย
แมน
น้ำบ่เบิดบ่ตื่นแมันบ่
แมนเอาน้ำมาพร้อมนี่
ไปใส่อีกมาเห็นงานน่ะ
เดินข้ามไม่ได้ ต้องข้ามสะพาน
ต้องข้ามสะพานไปโทรมาอีกแล้ว
ไม่ได้ข่าวแกไม่ดี
เขาไม่มีเก็บเข่า
อ้าว ใครโทรมายะนะวันนี้ก็จะมีนะทางร้านเฟอร์นิเจอร์เนาะนะมาส่ง
ไปเปิดแอร์ก่อน
นะตู้แล้วก็ชุดนะที่นอนนะฮะ
ไปเปิดแอร์นอนเว้น เอ่อเมื่อกี้เขาไปนอนอยู่กันเดิน
บ้านของป้าอ้วนนะครับบ้านอิฐดินประสานนะยังไม่มีนะคุณผู้ชมนะฮะ
เออเดี๋ยวกันดีบ้าน
มาบุกบ้านป้าอ้วนกันนะคะ ตอนนี้
โอ้สวยจัง เจอ
บ้านป้าอ้วนกัน
เจอแดดเข้าไปมันสวยดีเนาะ
ขอเงินบ่ขอเงินบ่
วันนี้เรามาส่งญาติมาทำความสะอาดบ้านป้าอ้วนนะคะ
ไม่แย่นี่เปิดทับเตยไป
อะไรนะ
อีหยังอีกอะ
เรียกมานั่งเงี้ยนะ
อืม
เอา
นั่งรอสมาชิก
อ่าจับไม่กวาดเขาลาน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 
เดี๋ยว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 
ใครได้เงินเดือน
ใครได้เงินเดือน
ก็ไม่ได้นะก็ได้เหมือนกันหมดทุกคนนะ
ได้ทุกคน
ฮะ
ได้ทุกคนยกเว้นคนเดียว
ยกเว้นค่อยนี่เออ
เออ
ไปก็ไม่ได้
พูดทำไมอ่ะ
ก้มหน้าอะไรอายุไล่ๆกันค่ะ
ยายผัวเป็นโอ้ไทยกูตกกระป๋องแล้วไผ่
ค่ะ เพิ่นเบิ่งใน YouTube แม่นบ่คะหรือจั่งใด
ย่า ย่าไผ่กูลงกระป๋องแล้วโอ้ยอย่าเขินอย่าเขิน
กินด้วยปุ๊กินด้วยกินด้วย
กินกระทั่งใบมะขามกิน
พูดไปกินไป
ค่ะ
ตี
ขอขอบคุณหลายๆค่ะ จ้า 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 จ้าสวัสดีค่ะ
เออฟังในฝากตัวนะปุ๊
จ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
คุณผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกันแล้ว
เอาแล้วปุ๊ตกถัง
เอาแล้วนะ
ตกถัง
ตก
เอาเอาเปิดเปิดเปิด
เดี๋ยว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 มันไอ้หยังเกิดขึ้นเมื่อกี้
ตกถัง
เดี๋ยวนะ
ปุ๊ตกถัง
โอ้
แล้วแล้วเล่ามาเล่ามา
เล่ามาเล่ามา
สายด่วน
เออ
เล่ามา
เล่ามา
เล่ามามันมี
เอาเอาขอคอยไปถ่ายนะ
กำลังถ่ายคลิปกันอยู่ดี
เอาคอยไปทายน้ำสิ
ไปเยอะ
เขินยังกินใบมะขาม
เออมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงบอกไอ้ายสิ
ๆกำลังถ่ายคลิปอยู่ดี
โอ้ยขอก็ต้อง ก็คือขอบขอบคุณ
เออ
FC เพิ่นมักนะ
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโทรมาเพิ่นชม
อืม อืม
อ๋อ
แล้วก็ลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นมัก
อื
ๆแล้ว
ม ฝากเนื้อฝากตัวรวมพวกเรา
เพิ่น เพิ่น
มันจะได้กินเบียร์ครับหัวฝรั่งแล้วมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ตอนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาไปชุบตัวมานี่เอง
ลืมแล้วพูดอะไรประเทศอะไรแล้วลืมแล้ว
เอาเมืองนอกว่ะ
ประเทศไหน
เพิ่นคนไทยแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก
อืม
เพิ่นละเห็นอยู่ใน YouTube เพิ่นละว่า
อืม
สวย
อื
แม่
ม
มันนี่โอ
สุดท้าย้ บ่อชุบตัวสำลิดผล
กูไม่ได้ กิน กูจะได้กินเบียร์งานดองแล้ว
โอ้ยซุปซุปตัวรอบที่สองนี่แสดงว่าหมุดเต็มหัวเลยเหรอ
มุดเต็มที่
อ่าอย่าลืมเสิร์ชอ้ายน้ำเด้อ
บ่อชุบตัวสำลิดผลแล้ว
โอ้ย
โอ
เออ
เขิน
ตา
้ยบอลชุบโต
โอ้ยเขินนะ
คือตอนแรกอะยาฮันนี่มาหา
อืม
เออแต่ไม่ได้
ไม่ได้
เออ ลูกสาวบ่สิได้บาทที่นี่
ได้แทนลูกสาวได้แทน
เพิ่นบอกให้แม่เพิ่นโทรมาถาบทาม
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ได้ไหมนั่งอยู่ใกล้หูเมื่อกี้ลูกชายมากหลา
เออ เออ
ย
ได้ยินได้ยิน
เออ
คนที่คุยนี่เป็นแม่เขาเหรอ
ใช่
แม่แม่
เออ
ได้ได้ยินว่า
ว้ายคุยกันไม่ยาสิล่ะ
เออ
ได้ยินว่า
โอ้ยเขิน
ลูกลูกชายดูรูปใน YouTube มากหลาย
เอ
เอ้ย้
โอ้
ย
ก็จะว่าบ่บ่บอกกันจะแต่มันภาพลงตาได้แม่ถือว่า
เขาเห็นความจริง
เออติโอเคโอเคเหรอ
เออ
ตาย
เออบ่ได้เห็ดเวียกดอกบ่ได้เขินโอ้
อื
ย
ม
เขินเบิ่งดูผุนเต็มไว้จัง
แล้วมันก็
ดูดูหลักฐาน
ย่า
ดู
ย่า
ดูอาการเขินครับ
น่าจะไปแบบนั่งคุยดีกว่ามีหยาแล้ว
ฝากเนื้อฝากตัวด่วนย่า
เออ
ฝากเด้วยฝากตัวด้วยเด้อมาดาม
เออ เขาจะเป็นมาดามแล้ว
ฝากคนแม่คนแม่ฝากคนแม่คน
เอ
เออ
แม่ฝากคนแม่
อ
ฝาก
มา
คน
ฝากฝากถึงยายฮันนี่
มาดามฝาก
ว่าแซงหน้าเจ้าแล้ว
เออ
อืมบาทที่นี่
กัดอันลาเพิ่นก็มักกระสอบเพจ YouTube เพิ่นมักลุงมักป้า
อืม
เพิ่นก็ติดตาม
โอ้
YouTube ทุกคน
โอ้นี่แหละเพิ่นสิเห็นสภาพตัวตอนนี้แหละ
อืม
ไม่ไม่เมื่อกี้ได้ยินบอกว่า ดูรูปปูทุกวันใน YouTube มากหลาย
โอ้ย
เมื่อกี้ได้ยินคำนี้
อยู่ใกล้อยู่อยู่ใกล้อยู่อยู่
หายใจเข้าลึกๆหายใจ
เฮ้
เฮ็ดเฮ็ดยูทูบมาสี่ปียังบ่มีไผโทรมาเลย
ย
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าทำไม
โอ้
อะไรนะ
แต่
ย
อย่า
แต่ลูกมาสี่ปี ยังว่าเคยเห็นไผโทรมากคือปู
รุ่นนี้ยังมีความหวัง
ไอจิต
เจ้ายังมีความหวังอีกอยู่ดิ
ไอจิตโทรมาหาแล้วเนี่ยมาเลย
เดี๋ยวก่อนจะโทรหาเด้อบึงแรงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเค เดี๋ยวติบอกเจ้าอาวาสมันโทรหา เออ เดี๋ยวเจ้าอาวาสมันโทรมาแบบว่าโยมโยมเสร็จแล้วเด้อเมน
เขาจะเขาจะเอาซ่องกระถินเบอร์แล้วดิซ่องผับปลาบ่เอาเด้อ
ตายแล้วรุ่นนี้ยังมีความหวัง
ซองปลาเบาด้วย
โยมโยมกระถินเบิดแล้วเด้ไง
บ่เอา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 โอ้ยดีใจกับปุ๊
ดีใจกับปู่
ก็ขอบคุณสำหรับข่าวใหญ่ในวันนี้นะคะ
มาละ เออเพิ่นเพิ่นก็ชื่นชอบนั่นล่ะบ่มีหยังดอกเพิ่นก็ชื่นชอบธรรมดาป้า
อืม
อ๋อ
เพิ่นน่ะให้กำลังใจคอยหลายแต่
มันไม่มีง่ายๆนะแบบนี้นะ
ไปก็ยังวะ
ไม่มีนะ
ไม่มีง่ายๆนะ
ช็อตเด็ดเลย
เอาเสือ
มาอีกแล้ว
ฮะ
เสือเสือสี่ปีมานี้มีไหม
เอาไอ้เปรี้ยวต่อมานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสือสี่
ฮะ
ฮัลโหล
ปีขนาด ไม่ไม่ปุ๊
ไม่มี
ฮะ
ขนาดสองช่องในประกาศหาคู่ยังไม่ได้เลยนะ
นั
ยังไม่มีเลย
เออเดี๋ยว
่น
พี่เสือ
ยังไม่มีใครทักมาสักคนเลย
เออ
พี่เสือ เราก็สี่ปีแล้วนะ เรายังไม่มีใครโทรมาอย่าง
แซงแล้วนะ
ไม่มีเลย
นี้เลยนะเออ
ยังไม่มีใครโทร
ยังไม่มี
ยังไม่มี
มาเลย
ใครโทรมาอย่างนี้เลยนะพี่เสือนะ
ใครทักมาสักคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แซงแล้วนะ
เออ
หัวข้อคลิปพี่เสือตลอดเลยนะ
อืม
อืม
อ่า
เสือเสือยังโสดเสือยังเหงาเนี่ย
เออ
บ้านน้อย
ขนาด
นะ
คอยรักมาสัน
ขนาดประกาศแล้วประกาศอีก
เราเราไม่รู้โปรโมทตัวเองไม่รู้เท่าไหร่เรายังไม่มี
เออ ยังไม่มีเลย
ทำไมไอ้ปุ๊มันแซง
มัน
นั่ง
หน้าล่ะ
มาแค่ปีกว่ากว่า
นั่งอยู่เฉยๆ
นั่งอยู่เฉยๆมันก็ได้
กว่า มันยังไง
โอ
เอ้ ออีหลี
ยเราจะได้ไปอยู่เมืองนอกอีกต่างหากนะ
โอ้ยคัน
อ่า
เออเขาเจะจะพาไปอยู่เมืองนอกสิละ
ว่า
อ่า
ถ้ามีเพื่อนก็ติดต่อมาด้วย
อืม
ไอ้เปรี้ยวยังไม่มีเลยนะนี่ไอ้เปรี้ยวก็ยังไม่มีเลยนะนี่
ไอ้ห่า
เออ
เออนี่ มันมีดีและปุ๊นี่
เออ
เออ
เด้อหาคุณชายเนอะก็จะไปด้วย
มีดี บ้านในบ้านบ้านในบ้าน
หาคนช่วยเด้อสิไปด้วย
ไปอยู่บ่ วันนี้จะไปเป็นลูกน้องเขาได้วันนี้นะ
อันอันมาดามครับมีคนขับรถไหมครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนสถานะแล้ว
เปลี่ยน
ต้อง
เปลี่ยนสถา
สถานะแล้ว
ต้องเปลี่ยนสถานะดิ
เปลี่ยนสถานะแล้ว
จากลูกน้องมาเป็นมาดาม
จะขายช่อง YouTube ไหมฮะ
เออ
ได้อ๋อ
จะขายช่อง YouTube ไหมฮะ มาดาม
เขาเขาชื่นชอบช่อง YouTube คงไม่ได้ขายหรอก
อ๋
เฮ้ยไปทำ
เออ
ไปทำอยู่ต่าง
อ
คงคงคง
ประเทศ
เขาจะไป
อ๋อ
สงสัยจะเอาไป
ทำด้วยกัน
โอ้
ด้วย
เขาก็พากันไปกินเที่ยวหรูอยู่สบายนะ
สงสัยจะเอาไปด้วย
เอ
เนาะ
อย่า
เราก็คอยกด
อ
ลืม อย่าลืมอันอย่าลืมลดต้นดอกไม้
ไลค์ให้เขาก็ได้
รถต้นดอกไม้อีกแล้ว
ไม่อย่างน่าคนเขาเห็นอันอยู่ต่างประเทศนะ
ดอกไม้เฮือนข่อยสิบ่ตายบ่เราบัดนี้เนาะ
แมน
เออ
อย่าลืมหลังหลังบ้านเด้อ
เจ้าต้องรับสมัครแม่
ใครจะดูแลบ้าน
เจ้าต้องรับสมัครแม่บ้านใหม่ล่ะ
เออ
โอ้ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งานใหญ่แล้วงาน
เขาเขาโทรมาเนี่ย
งานใหญ่
เข้าแล้ว
คือแม่บ้านเขาขาดหรือว่ายังไง เขาเห็นทำงานดีเหรอหรือยังไง
เออ น่าจะประมาณนั้นนะ
เห็นทำงานดีใช่
สงสัยประมาณ
ที่คุย
ไหม
ว่าผู้ทำงานเสร็จ
คุยนี้สรุปว่าเขาหาแม่บ้านเนาะ
ใช่
ก็หาแม่บ้าน
เห็นทำงานดีใช่ไหมก็เลยติดต่อมา
อ่าใช่
โอ้ตาย
โอ้ยบัดนี้ตอนนี้จะรับสมัครแม่บ้านแล้วเด้อบัดที่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอองานเข้าปากไปแล้วต้องหาแม่บ้านใหม่
เอองานเขาคอยอีกแล้ว แม่บ้านไม่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ผู้ใดสนจิตสนใจมาสมัครเด้อ
โอ้โห เออสมัครเลยในคลิปนี้
บ่มีคนเอาน้ำตรงไหนหรอกเด้อครับ อนาคตต่อไปนี่ครับว่า
เออ
เออ
บ่มีไผเฝ้าอันร้านเสียเซ็นแล้วได้บาท
เออ แม่นเฝ้าร้านกะบ่มี
เออ
อ่า
เออ
หดน้ำต้นไม้อยู่บ้านกะบ่มีบาดทีนี้
เก็บเงิน
เออ
ทำความ
กับบอมี่
เอ
พี่ชิดจะต้อง
เออ
อ
จองสักหลังแล้วแหละเพื่อเช็ดถูเพื่อจะมีคนติดต่อมาบ้าง
อ่า
เห็นทำความสะอาดดี
อ่ะเอานะฮะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะให้กำลังใจนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฮะ
ผมนะครับ
อ่า
พ่อกันได้เปลี่ยน
อืม
อ่าจากผ้าได้แปดแล้วได้